สวัสดีครับ เรื่องบ้านๆวันนี้จะพามาชมบ้านทาวน์โฮมรีโนเวทใหม่ ในหมู่บ้านเปรมฤทัยฟ้าหลวง ตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลอง 3 จังหวัดปทุมธานี มีเนื้อที่ 24 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ สำหรับใครที่กำลังสนใจมองหาบ้านทำเล ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวคูคต สนามบินดอนเมือง ใกล้บิ๊กซี ต้องไม่พลาดหลังนี้เลยนะครับ ด้านหน้ามีการต่อเติมหลังคา ตกแต่งด้วยไม้ระแนงบางตา มีแผ่นหลังคาใสทำให้หน้าบ้านดูสว่างสวยงามนะครับ ภายในบ้านมีการปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมด รวมถึงฝ้าเพดานและสีของผนัง ก็มีการทาสีให้ใหม่เลยนะครับ ห้องน้ำมีการเปลี่ยนชุดสุขภัณฑ์ กระเบื้องมีการปูใหม่ให้ทั้งหมด รวมถึงมีการเช็คจุดรั่วซึมต่างๆให้แล้ว หลังนี้มีห้องนอนชั้นล่าง เหมาะกับบ้านที่มีผู้สูงอายุ ไม่ต้องเดินทางขึ้นลงชั้น 2 นะครับ ห้องครัวด้านหลังมีการก่อเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจาน ผนังก็มีการปูกระเบื้องชนถึงเพดานเลย ทำความสะอาดได้ง่ายๆ ไม่ต้องกลัวเลอะ มาในส่วนของชั้นบนกัน จะแบ่งเป็น2ห้องนอนนะครับ อยู่ทางด้านหน้าและหลังของตัวบ้าน สุดท้ายจะเป็นห้องน้ำนะครับ มีการตกแต่งที่แตกต่างจากห้องน้ำด้านล่าง เพิ่มลูกเล่นให้กับตัวบ้านนะครับ